สวัสดีครับพี่นานาและท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็พบกับช่องอีสานเขียวอินดี้พาเพลินเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนมาตกปลาที่แพน้องเบสเหมือนเดิมนะครับ แพสีชมพูครับ จังหวัดอ่างทอง วันนี้ผมก็มากับนาปูนะครับผม นี่ครับ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียว
สวัสดีครับผม
มากับนาปู นี่ดีครับดิ
สวัสดีครับ
มากับนาปูครับกำลังนั่งทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้จะมาลองตกกุ้งดูนะครับ
นี่ครับทำอุปกรณ์ตกกุ้งครับ
ครั้งแรกนะครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า
โอเคครับ
ต้องลองดูกันครับ
ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับมีนาปุมาด้วยครับนาปุก็กลับตอนเช้านะครับมาแค่กะเดียวส่วนผมก็อยู่สองกะ วันนี้เราก็ลงเบ็ดไปแล้วนะครับผมผมก็ลงไปทั้งหมดสิบคันครับ ของนาปุลงไปด้วย สองคันครับแล้วก็จะตกกุ้งสองคันข้างแพครับก็ มาลุ้นกันพร้อมๆกันครับคืนนี้ว่าเราจะได้แต้มหรือได้ตัว ให้พี่ๆนาๆและท่านผู้ชมได้รับชมกันหรือเปล่านะครับผมไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
เป็นปลาสังกวาสนะครับ
นี่ติดตอนไหนไม่รู้
ตอนไหนครับไม่รู้จะเปลี่ยนเหยื่อนะครับเนี่ย
ประมาณครับประมาณประมาณแต้มแรกใส่กระชังไว้ก่อน
ปลาแต้มแรกเก็บไว้ก่อนนะ
ใส่กระชังไว้ก่อน ไม่ครับเปลี่ยนเหยื่อครับ
ไอ้นมปังเหรอ
จะเปลี่ยนเหยื่อครับ
ตัวท้ายนมปังไง
สังกวาดครับ ให้กดฟัน
ก็ตกไป
มาแล้วครับ นาปู
ตะก็ตกไปในน้ำแล้ว น่าจะตะโกกแหละ
ปลา ปลากินครับ
เอ้ยที่ตักนี่ที่ตักนี่
ทิ้งตะกร้อลงน้ำแล้วครับ
กินแรงกันนะกินแรงกันนะ ต่อแล้ววะไอ้เหี้ย
จะวิ่งออกหรือเปล่า
ออกยังยังอยู่เว้ยติดรออยู่
ปลาอยู่ ติดต่อ
ต่อไป ต่อ
ยังไม่ไม่หยุดเหรอ
ฮะ
มาแล้วครับหลังจากติดต่อไปตัวโน้นติดต่อไป ฝั่งนี้เล่นได้อยู่พี่ ฝั่งนี้มีต่อไม่ค่อยเล่น
โอ้โห
เข้าใต้แพมาแล้วครับแต้มแรกของเรา
จะไม่ขึ้นเลย
ตะโกก โอ้ย ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวถ้าเราไม่ อ้าวที่ผมหายไปไหนวะ
ร่วงลงน้ำแล้วมั้ง ตักตักมาลีลา โอ้ดึงดึงดึง ดึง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  เออ
มาแล้วครับนี่
โอ้น่าจะไซส์นี้แหละเมื่อกี้
แต้มแรกครับ ตะโกกแต้มแรกครับนี่ ไซส์สวย กดจับอะไร
ได้ตัวหนึ่งกัน ไอ้นี่มันไม่มีหรือเปล่าวะพี่ไม่เห็นแต่ทีแรกแล้ว
อะไรกระดิ่งอ่ะ
ก็ดิ่งอ่ะเออ
อันนี้กระดิ่งหายเหมือนกันนี่หว่า โชว์ไปเลย โอ้โห แต้มแรกมาแล้วครับ น้าปุจัดให้เอา
ไอ้ตัวนี้เลย ตัวนี้ยังอยู่นะเนี่ยแต่มัน เอาไม่ได้
ห้าทุ่มครึ่ง
มันเริ่มเข้าแล้วนะ
มาแล้วครับท่านผู้ชม ตะโกกไซส์สวยๆครับไซส์โลครับ ประมาณตอนนี้ก็ห้าทุ่มครึ่งแล้วแต้มแรกของเรา แต่ตัวหนึ่งติดต่ออยู่ครับเนี่ย
อันนี้อันนี้ก็ติด
เอาออกมาปลากินเหมือนกัน
เฮ้ย
น่าจะตะโกกเหมือนกันแล้ว
มันได้หรือมันได้หรือไม่ได้วะเนี่ย เหี้ย
ลองดูเลยนั้นมันลอกไม่มีเสียงโอเคครับไปลุ้นกันต่อครับผม งั้นกดหยุดเลย
โอ้โหหลุด เกี่ยวได้แล้วเมื่อกี้
งั้นกด เอาแล้วมีมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว
พี่ปูช่วยด้วยจ้ะ
แน่นไหม มีไฟปะ ใหญ่อยู่นะดูแล้วดูลักษณะ โตกโตกกิน มาครับนะ แต้มที่สอง ยังไม่ขึ้นนะ ตรงนี้คือ มีไฟนี่ไม่ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็โอเคอยู่นะ โอ้ยอ้วนตับเลยตัวเนี้ย กดไปคือ
ระวังพี่
อ้วนตั้มเลยตัวเนี้ย
เตี้ยอ้วน
นี่ครับนะ แต้มที่สองครับตีหนึ่ง
สวย
วันนี้ห่างตัวหน่อยแต่ก็ มีไซส์อยู่ครับ นี่ครับผม
มันมัน ถ่ายรูปเปล่า
อย่างงี้มันดิ้นแรงดีวะในน้ำทำไมมันดิ้นค่อยอย่างวะ
เบียร์บอกว่าไม่ปล่อยให้ดำ
เออ
อ๋อ อ๋อ นิ่งไป โอ้ โอ้ ตักอะไรตัก อยากเข้าไปเลย นี่ครับ หลังจากฝนตกไปครับ ฝนตก ตั้งแต่ เที่ยงคืนตีหนึ่งครับ ยาวเลยครับผม นี่ก็ตีสี่แล้วครับจะเช้าแล้ว ตะโกก ไซส์งามๆ สุดยอดเลยครับผม ฝนหยุดพอดีเลยครับ โอเคครับ แต้มที่สามของคืนนี้ครับตะโกก โอเคครับผมดูกันต่ออีก สวัสดีตอนเช้านะครับผม นี่ก็เป็นเช้า วันอาทิตย์ เราก็อยู่นี่กะหนึ่งนะครับ ส่วนนาปุกลับไปแล้วครับผม เมื่อคืนนี้ก็ได้ ตะโกกมาสามตัวครับ กินห่างครับเมื่อคืน ฝนตกด้วยครับ ฝนตกตั้งแต่ตีหนึ่งถึงตีสี่ตีเกือบตีห้าเลยครับผม ก็เพิ่งหยุดไปเมื่อเช้านี้ครับพื้นยังไม่แห้งเลยครับตอนนี้ ตอนเช้านี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับ ก็มาดูเหยื่อที่ผมใช้นะครับ วันนี้ เหยื่อผมหมักเองนะครับนี่ ใส่ถุงมาอย่างนี้เลยครับ เป็น ลำ กับมะขวิดแล้วก็แยมโล ก็ขนมปังครับ บวกน้ำหมักลูกยอที่ผมหมักไว้ ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วครับ ก็หมักไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ก็มาใช้นำมาใช้วันนี้ นะครับก็ดูผลงานครับว่าจะเป็นยังไงวันนี้ โอเคครับ ก็ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับว่าเราจะได้แต้มหรือได้ตัวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันหรือเปล่านะครับวันนี้ แดด ค่อนข้างร้อนครับ ตอนเช้า น่าจะสายๆครับถึงจะมีลม โอเคครับไปลุ้นกันเลยครับผม
เรียกจังเลย
มาจนได้ ลูกกุ้งข้างแพครับ
มาเลย
มาจนได้ครับนี่ปลาม้าครับแต้มแรก ปลาม้าตัวแรกของแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับที่เราตกมา เอาลูกกุ้งน้ำพุดักไว้สี่ห้าตัวครับ เอาตีไป ได้ผลงานมาแล้วครับผม ยอดเลยครับ ใสงามๆเลยครับผม มา โอเคครับไปลุ้นกันต่อครับวันนี้ ยอด
ไม่ให้มันดังให้มัน ไม่มี มีไหม ไม่มีเหรอ ไม่มีนะ อ๋อ
มาอีกแล้วครับ แต้มที่สองของเช้านี้เป็นตะโกกครับผม ยอดเลยครับ มันๆครับผม เออโอ้โหวัดเบาจัง วัดเออ มาแล้วมาแล้วเป็นไง อยู่หรือเปล่าเนี่ย น่าจะอยู่นะ
ไม่รู้อะเบาจัง
เบาจัง เอ้ยอยู่ ไปเบียร์ไปตัก
สู้เปล่า
โอ้โหน่าจะตัวใหญ่เยอะไม่ไหวเลย
ไปดิไปตักเรียกตัวเองอะ ไป
โอ้ยโอ้ยโยโย่
เอาแล้วเอาแล้วไปปิดด้านลอกด้วยเป็นไง
โอ้ย
อ้าวมือสวิงก็มือมือวัดเบ็ดครับมาแล้วมือใหม่
ไม่ต้องปิดนั่นแล้วเหรอ ไม่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะดูดิ
ตัวใหญ่มากเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยมันตัวใหญ่มากเลยนะเอาไม่ไหวเลยเนี่ย
เออเอา เออ อ่าไม่หลุดนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาให้หลุดนะ เอา ปรากฏ มาอะไรวะ
ปลาอะไรไม่รู้
ปลาตะกบไหม
นั่นมันดึงแบตไปอีกแล้วอ่ะ โอ้ยเฮ้ยมันดึงแบต
เออหมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมา
เนี่ยมันดึงไปแสดงว่ามันตัวใหญ่มากเลยยังไม่เคยวัดปลา
ปิดหน้าลอกหน่อยดิปิดหน้าลอกหน่อย
นะ มันเราไปไม่เป็นเฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
มันดึงอ่ะมันไปไม่ไหวแล้วเนี่ยไปไม่ไหวแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไปเร็วดิ เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่มากเลย
ปลาอะไร
แต่ละโกกปะวะ
เฮ้ยเราเอา
เออตะโกกให้ระวังหลุด คนตักก็คนตัก เดี๋ยวดิรอรอก่อน เอาให้ได้นะ เอาเดี๋ยวเอามาเอาเอามาแล้วเอาไป เออเอาไปเอาเอาไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ทำไมทำไมมันเอาไม่ได้เลยทีวะ
แล้วเองก็ม้วนขึ้นมาดิสายมันยาวไป
โอ้ย ได้แล้ว
เออ ตัวใหญ่ว่ะ
กินเบา ปล่อย ปล่อยให้ แม่บ้านวัดกันเองครับนี่แม่บ้านมาเสริมทัพ
เอาทำไมเอาไม่ออกอะพี่ส้มมันอยู่ตรงไหนอะ
เอาได้ด้วยครับเป็นไง
อีกฝั่งหนึ่ง
มาแล้วค่ะโอ้ตัวเบลอเลย แม่บ้านแม่บ้าน
นี่
แม่บ้านวัด โอเคจ้า
โห เวลามันวัดเข้ามามันไม่เป็นไรนะแต่เวลาถึง
ตอนนี้มีน้ำโบครับเพิ่งตามมาครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ไปไหนมาครับ
ไม่ได้ไปไหนมา
นึกว่าไปปั่นจักรยานมาครับ
เช้าตื่นไปปั่นจักรยาน
นี่ครับแม่บ้านที่เยอะปลาเมื่อกี้ ยอดเลยครับผม เยอะได้มันมาก ทั้งเยอะทั้งกลัว
ปลาของผมไม่กินอีกแล้วผมไม่กินอีกแล้ว
เพิ่งมาถึงก็ได้เยอะปลาเลยครับเมื่อกี้ ส่วนอันนี้นอนอย่างเดียวครับเนี่ย ไม่เอาอะไรนอนอย่างเดียวครับ
อ้าวก็มานอน ก็ตกใจอะมันก็หนีเลย
เนี่ยอันนี้ตรงกลาง
อยู่ปะ
ตัดดิ
ไปดิไปดิไป ไป
เอากล้องกล้องอยู่นั่นนะไปไปไปให้พวกหมูเขาดูกัน เบาเบาเบา
ดูไอ้ปลาด้วยดูปลาด้วย
เออไปไป
จับดิเอานิ้วเอานิ้วโป้งจับหัวรอบไว้อะมันจะมันจะไม่ไม่ไม่แกว่งเออนั่นแหละ เออค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ไป อะไรวะน่ะตะโก วิ่งโอ้โห
อ๋ออ๋อ อ่ะ
ไปเลย
อ่าเดี๋ยวโชว์กล้องโชว์กล้องนะ
นะ
เฮ้ยมันไม่ใช่ตะโกกเหรอ
ตะโก
ทำไมมันอ้วนจังวะ
มันไม่ใช่ตะโกกมันอ้วน
ตะโก ตะโก
ตะโกกอ้วนไง
ท้องมันท้องมันท้องไข่
ใช่ปะวะ
เอาเหรอ ระวังมันดิ้นแล้วเดี๋ยว
มันร้องมันร้องแล้วป๊อกป๊อกป๊อก
ดู
ระวังมันดิ้นแล้วเดี๋ยวตะขอไปเกี่ยวมือเสียว
ดู
เนาะ
ดูสองคู่นี้เขาทำอะไรกันนะครับ
ประสบการณ์โดยตรงมาแล้ว
เดี๋ยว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  ไหนไหนไหน
อะไรจะทำอะไร กิปเปอร์เหรอใช้เป็นเหรอ
อ่า อ่าอ่านี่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 
ใช้เป็นยังไง
<laughs> ดูครับดูดูดู
พี่ก็ไม่เคยใช้
สอนสอนกันตกปลาครับสอนกันตกปลา
ใช้ไงวะ
ดึงดิดึงขึ้นดึงขึ้น
พี่ก่อน
เออ ดึงดึงตรงมือพี่น่ะที่มันมีของอน่ะเออ
เนี่ยเหรอ
เออ แล้วมันจะง้างข้างหน้าเองดึงขึ้น ดึงขึ้น
ไม่เห็น
นิ้วโป้พี่อ่ะตรงนิ้วโป้พี่อ่ะดึงขึ้น
อันนี้ดึงขึ้น
ดึงคืนไม่อันนิ้วโป้ดึงดึงขึ้นหาพี่ดิ
อ๋อมาทางนี้อ๋อ
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวมันถ่ายปลาด้วยนะ
อ่า
ปลาย่างเนี่ย
นี่ครับ ตะโกก แม่ไข่
ตะโกกแม่น้ำเจ้าพระยาตัวใหญ่นะครับ
อุ้ยดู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 นี่ดูนี่ดูท้องนี่ดูท้องดูท้อง
ไข่ ไข่เต็มท้องครับ
ดูท้องดูท้องโอ้เต็มท้องเลย โอ้ท้อง
มันระวังไข่ปะวะ
สุดยอด
มันไม่ใช่ไข่แล้วน่าจะกินหัวห่านเยอะ
เหรอ
ตัวนี้เป็นตัวเมีย
<laughs> เออตัวเมีย
เอ้ยตัวผู้
ดู
อ่า
ตัวนี้เป็น
ไหน
อ๋อตัวผู้
ตัวผู้
ดูไหน
ดูตรงไหนครับตัวดูตรงไหน
นี่ไงเนี่ยกระจูเนี่ยตัวผู้
อ๋อตัวผู้
ไม่
อ๋อ
ดูไง
ถ้าบอกเป็นตัวเมียเดี๋ยวเขาดราม่าเลย
อ่า <laughs> โอเคครับ
อ๋อ
พูดไปเลย ตากล้อง
ไม่ต้องพูดเลย
เรียกดีเรียกดี
ได้ยินเสียงซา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 
เวทเวท ครับ
คันไหนวะ
ตอนนี้ก็
คันไหนวะ
คันนั้นแหละถูกแล้ว
ไม่ไม่รู้ว่าคันไหนแต่ว่าดังอ่ะน่าจะเป็นเบสอ่ะ
คันนั้นแหละ เอาไม่ดึงเลยไม่กระชากเลย
เอาแล้วเอาแล้วน่าจะเป็นตะโกก
เฮ้ย กระโดดทำไมวะน่ะ
ฮะ มันขึ้นน้ำเหรอ
ไม่เคยเห็นกระโดดนะกระโดดขึ้นน้ำเลย
ใช่หรือ ยีสกปะ
ไม่กระโดดขึ้นน้ำเลย
ยีสกน่าจะกระโดดนะ เอาแล้ว
กระโดดทำไมวะ
ไม่รู้อะ นั่งคุยกันเพลินๆอยู่ดีๆก็แอด
ทำไมมันถึงร้อง
นิ้วไม่ร้องทุกอันเลย
อืม รออยู่นะเนี่ย
เหมือนจะยิ่งตกน้อยเลย
อยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่ดีครับ
อยู่แต่ตัวเล็กยี่สุกตัวน้อยป่ะ โดนแล้วมันขึ้น มีอะไรให้ลุ้นตลอดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป
อ้าวเฮ้ยทำไมหน้าจอดับวะอ๋อ
มันดับของมันเอง
ไปให้พี่ส้มดูดิ
อ่ะ อ่ะ
หนัก
มากเลยอ่ะ
หนัก น่าจะสิบโลอ่ะ
ตัวประมาณร้อยโลอ่ะ
มันวิ่งเหรอ
วิ่งด้วยอ่ะวิ่งด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ นี่มันต้องมาทางนี้ นี่เออ
เอ้ยมันปลาอะไรอ่ะ เมาอะไร
หนักไหมหนักไหม
ให้มันวิ่งออกอย่างเดียว
เออ
ตะโกกตะโกก
ให้มันวิ่งเถอะขอให้ลุ้นเถอะ
เฮ้ยไม่ใช่
สวายสวายเว้น
ไม่ใช่ไอ้ไอ้นี่
เศร้าเอ๋ยนะ
<laughs> มันเกาะข้างกันมา
เฮ้ย
มันไม่ได้เกาะปาก
อ๋อกอข้างมันขวางมา
โอ้ย
แจ๋ว
สวายเว้นมาอย่างเงี้ย
ใส่ยู
สวายแว้นสวายแว้น
ใส่ยูคืออะไรอ่ะ
เกาะข้างมัน
ป่าแว้นป่าแว้น
สวายเว้น
เออสมัยเป็นสมัยเป็น
เออ ป่าแว้นป่าแว้นอย่างเงี้ยป่าแว้นโอ้โหร้องด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เอาเดี๋ยวคันเนี้ยคันเนี้ย
มาปลดปลด ทุกคนดูดิมันมีจุดตรงเนี้ย
อะไร
แล้วตามันอยู่ต่ำแล้วก็มันมีครีบตรงเนี้ย มันเหมือนปลาสวายผสมปลาบึกอ่ะเขาเรียกบิ๊กหวาย
เออ
ไม่ใช่สวายเว้น
เออสวายแว้นเราตั้งชื่อให้ใหม่ว่าสวายแว้น
ใช่สวายเว้น
ถ้าตัวใหญ่ก็เรียกว่าบิ๊กหวายอะไรเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยว
ยกให้ดูหน่อย ได้กี่เยอะตัวแล้วเยอะยัง
ได้ได้แล้ว
ไหน
ย่างไปมั่งอะ
ครับพี่เวนนาแล้วตอนนี้ก็ ถึงสิ้นสุดทริปของเราแล้วนะผม วันนี้ผมก็ กับน้าโบครับน้าโบมาตอนเช้าน้าปูกลับไปกลางคืนแล้วครับ
ครับมาสองกะ
กลับไปตอนเช้า
เอาปลาไปเปล่า
มาสองกะ ให้ปลาน้าปูไปสองตัว
มีปลาม้า
อันนี้ปลาอะไรนะครับนะ
ปลาม้าครับ
ไหนปลาม้าได้ปลาม้าสองตัวครับ
อันนี้ปลาม้า
มันเป็นยังไงลองที่
อันนี้ปลาอะไรครับ
อันเนี้ย
สวายเว้น
มันเหมือนปลาสวายผสมกับ
เออ
ปลาบึก มีจุดอยู่ตรงกลางตัวเนี้ย
โอ้ปิดไม่ได้
ท้ายสุด
เขาเรียกสวายแว้นแถวเนี้ยสวายแว้น อาจจะเป็นสวายตาต่ำที่ผสมกับปลาบึกไม่รู้แน่ใจไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไรนะ สวายก็ไม่ใช่ปลาบึกก็ไม่ไม่เชิง แต่คนแถวนี้ก็น่าจะเรียกสวายแว้น
สรุปแล้วสาย อ่าสรุปแล้วสายยูเนาะ
สายยูไป
เอาง่ายๆเออสายยู โอเคครับอันนี้ก็มาถึงสิ้นสุดทริปของเราแล้วนะครับก็
ต้องถ่ายไป
วันนี้ผมกับนาโบก็กราบลาเพียงแค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องอีสานเขียวอินดี้พาเพลินด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมี เปลี่ยนชื่อช่องเป็น สายแบกฟิชชิ่งอะไรสักสักอย่างนี่นะครับรอดูอีกเร็วๆนี้นะครับผมว่าจะ
สายแบก
เป็นชื่ออะไรครับผมโอเคครับผลงานวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็พอได้ครับก็ย่างไปบางส่วนแล้วครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็กับนาโบก็กราบลาเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนั้นตะโกกทอง
บ๊ายบาย
อันนั้นก็ตะโกกทอง
ไหนวะเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
พอดีเลย
อันนี้ปิดคลิปแล้วนะคะ มันกิน
โดนอะไรแล้ววะ
อันนี้คือ
ไม่เห็นโดนอะไรเลย
การปิดคลิปของเรา
เมื่อกี้ปิดคลิปไปแล้วนะ พอปิดคลิปปุ๊บมาปั๊บ
แต่มันหนักอยู่นะ
ห้าโมง
น่าจะสว่าง เฮ้ยตะโกกนี่ว่ะ
เหรอ
เฮ้ยไอแดงลั่นแล้วลูกพ่อลูกพ่อลั่นแล้ว เอาเอาเอา เอาเดี๋ยวเอาเอาเร็วเร็ว
เฮ้ยตะโกก
เอา
รู้ได้ไง
ไม่เอาไม่เอารู้เลยตะโกก
อ่าทำไงเมื่อกี้ รู้ได้ไงเป็น
เมื่อกี้คัน
รู้เลย
ตะกก
สีม่วงไม่ใช่เหรอ
ตะโกก ตะโกก
ตะกกดูไง
ฮะ
อ๋อ
มัน
มันจะร้องโป๊ะ
ถ้าเป็นสวายนะมันจะตื้อๆมันว่ายเข้าหาเราเลย
อ๋ออันนี้อะไรนะ
ตะกก
มั่วไปครับ คือมั่วไป
พี่โทรศัพท์อยู่ไหนระวังรถ
น่าเป็นตะโกกเพราะว่ามันแหล่งตะโกก
อายุอ่ะ
มาลุ้นกัน อาจจะมั่วไปมั่วไปงั้นแหละ
สายุป่ะ มาลุ้นกันครับว่าเป็นปลาอะไร
มาลุ้นกัน
ตัวสุดท้ายของเราครับปิดคลิปแล้วนะครับ จะเก็บอุปกรณ์แล้วครับผม
ตัว มาแล้วเห็น
เฮ้ยดึง
เฮ้ย
แล้วแต่แดน
มากเลยอ่ะ
เฮ้ยทำอะไรนี่มากเลยนะ
โอ้ตะโกกครับ
<laughs> สรุปเป็นตะโกบแล้วครับ
ตะโกกครับ
กะจะทายให้ตังค์ซะหน่อย
เราแพ้ เรายอมแพ้ครับ
อ่าซ้อนเลยซ้อนเลยครับ ซ้อน อ่า
แต่มันดูแบบแรงเนาะ
ซ้อนใหญ่เท่าไหร่ครับ
เอาเลย
ตกมาเลย
<laughs>
ตัวตัวโอเคอยู่
อ้าวตักไปไหนครับโอเค
ซ้อนไม่ทัน
โอเคครับ
ตัวโอเค
มือตัก
ดึง
อยู่
ช้า
กระโดดมาเลยอ่ะ
มือตักเป็นยังไงครับ
ไม่พูดถึงตะโกกอ่ะมันมันเป็นปลาระหว่างสายพันธุ์ป่ะถ้าตะโกกอ่ะตรงเนี้ย
จะตักสักหน่อยดึงขึ้นมาเลย
มันจะแดงๆหน่อยนะ
กระโดดเลย
ตะโกกเลย
เดี๋ยวดูนะครับ ดีมากเลย ตัดเลย
เนี่ยอันตรายนะวางวางวางกับพื้น
เดี๋ยวก่อนสิถ่ายคลิปก่อนอย่าเพิ่ง
อันตรายเนี่ยเราเราต้องใช้มือกดปุ๊บ
น่ะ กูจะถ่ายคลิปก่อน
ปึ๊บ น้ำทำได้ปะเนี่ย
ได้เดี๋ยวต้องมีคนถูก
ทุบให้
นี่นะคะ
ไอเบียร์จะทุบได้เหรือส้ม
ได้
ไอเบียร์มันเคยทุบปลาเหรอ
เคยเคย
โชว์หน่อยให้แม่บ้านโชว์หน่อยแม่บ้านอยากจับโชว์
มันทุบ
แม่บ้านฐานบก
ไม่
โอ
ยอด
้
ใหญ่มาก ตัวละประมาณ
เห็นไอเบียร์มันปล่อยให้ตายไม่เหรอทุบได้เหรอปลาตัวใหญ่
ห้าโลได้ตอนนี้ ฆ่าเลย
โอ
ฆ่า
โอเ
เคครับ
มันเลย
ค
นะสำหรับวันนี้ก็กลับลาเพียงเท่านี้ครับแต้มสุดท้ายของเรามาอีกแล้วครับผม โอเคครับสวัสดีครับ
มายังไม่ได้
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ